สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในเฮียนเด้อครับผมครับก็พร้อมหน้าพร้อมตาเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิ แม่น้ำเชียแล้วก็ น้องแพรรี่พี่ลูกดิกครับผมพี่ลูกดิกบ่สำบายเด้อครับผม หากครับผมเอามื้อนี้ก็บ่เว้าหลายใหญ่ห่างครับผม มาตามกันต่อเลยครับผมสำหรับแนวทางเลขความฝันกับน้ำเชียเนาะพี่น้องเนาะครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะได้ยินบ่เนาะ
ครับผม ครับ
ได้ยินอยู่ดีเนาะ
ได้ยินอยู่ครับผม
อย่ามาไกลเลยเด้อมันสิเห็นฝาหลาย <laughs> อันมื้อนี้น้ำเชียกะ สิมาเว้าความฝันให้พี่น้องฟังเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ งวดว่างหันนี่ก็ได้เว้าให้พี่น้องฟังอยู่แต่ว่าแฮ่งบ่ได้มาอัดเป็นคลิปเนาะ
ครับ
ค่ะ เทิงยากเมื่อบ้านพร้อมว่างซั่นพี่น้องสิถูกหลายอยู่ค่ะท่านผู้ชม อันสิเท่าความงวดว่างหันให้ฟังเนาะ
ครับ
ฝันว่าเห็นอันพ่อใหญ่กำนัน
แม่น
ค่ะที่เพิ่นเสียไปแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับ
งวดว่างหันเด้อค่ะ แต่ว่าพี่น้องเพิ่นตามความฝันน้ำเชียเพิ่นถูกสามตัวค่ะเพิ่นฟังน้ำเชียเว้าค่ะ เพิ่นอยากกินปลาทู ปลาทูเพิ่นเป็นปลาทูทอดมันปลาทูมันก็ตายแล้วเนาะเฒ่า
แม่นครับผม
ค่ะบาดนี้น้ำเชียก็เลยว่าพ่อใหญ่กำนันน่ะเพิ่นก็เป็นหาอยู่แล้วผู้ชาย เพิ่นตายเพิ่นก็เป็นศูนย์แม่นบ่ล่ะ
แม่น
ค่ะปลาทูเพิ่นก็เลยตีอยู่ในที่น้ำเชี่ยเว้าปลาปลามันก็แปดเพิ่นเลยใส่มันมีสามชุดสามตัวเลย
ครับ
ปลาก็ศูนย์อยู่แล้วแม่นบ่ปลาปลาทูมันเฮาทอดแล้วเนาะ มันก็แปดศูนย์ อันนี้ เขาว่าเลขออก ไผเขาก็เว้าได้ แต่ว่าน้ำเชี่ยกับพี่น้องที่เพิ่นถูก จักค่อยสิรู้ว่ามันแม่นอีหลีเนาะ
แม่นครับผม
ค่ะ ก่อนหน้านั้นน้ำเชี่ยก็เว้ากับเก่ามาเชียอยู่แต่ว่าก็เลยเอามาลง อ่ากับบ้านเลขที่เจ้าของ ก็ห้าศูนย์มักคักอยู่แล้วเนาะ
ครับมักหามาอยู่แล้ว
ค่ะก็แม่นอีหลีค่ะท่านผู้ชม
ครับ
บ้านนี้งวดนี้ วันที่สิบหกธันวาคมหกค่ะ น้ำเชี่ยฝันละเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ฝันเด้อค่ะ อ่า ก็อยากแบ่งปันเพราะว่าพี่น้องหลายท่านเพิ่นก็อยากฟังแต่ว่าช่วงนี้ฝันแม่นอยู่เดะ
ครับ <laughs> ครับ
หลายงวดอยู่เดะเนาะ ค่ะหลายงวดมาอยู่ค่ะท่านผู้ชมฝันแม่น
ก็เริ่มสิเป็นฝันบนแล้วเนาะตะกี้ฝันยามใดลงตารางเนาะ
อ่า บัวเฒ่าหันบนรางเลยเด้
บนล่างโอ้แม่นแม่น
เออแปดกับศูนย์แล้วก็ศูนย์ห้านั่นเด้
ศูนย์แปด <laughs> เออ
บัดนี้ ฝันแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ตีซอยกันเด้อค่ะ เอ่อ ฝันว่าจั่งซี้ค่ะ ฝันว่าขี่จักรยานเด้อค่ะท่านผู้ชมบาดนี้ ฝันว่าขี่จักรยานไปหาอีพ่อค่ะอยู่เรือนเจ้าของเรือนใหม่เจ้าของนี่ล่ะค่ะ
ครับ
อ่าขี่จักรยานไปหาอีพ่อไปกับหลาน หลานนั่นก็คือน้องพี่ล่ะค่ะขี่จักรยานน้องพี่เป็นคนนั่งข้างหน้า นำเชียร์นั่งเบาะเบาะหลังแล้วก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะค่ะท่านผู้ชมแล้วก็นำเชียร์เป็นผู้ถีบผู้ปั่นค่ะ ไปเลยพี่เฮาหัวเปิ้นเวินแต่ว่าบ่ได้ยกล้อเด้อรอบนี้ค่ะ
<laughs> ยกล้อยอดนั่นเจ็ดศูนย์เนาะ
เนาะเจ็ดศูนย์ยกล้ออันนั้นอันนั้นลงคูห้วยพร้อมเนาะ
ครับ
ค่ะออกเจ็ดศูนย์อีหลีอันนี้หัวเปิ้นเวินไปกับหลานเนาะค่ะท่านผู้ชมคิดสภาพเบิ่งเนาะปั่นจักรยานเฮ็ดไปทั่วทีปซิกแซกไปทั่วทีปเนาะไปกับหลาน
มีความสุขว่าไง
แม่นไปหาอีพ่อค่ะท่านผู้ชมบัดนี้ขึ้นจับแน่นๆก็ไปเลยค่ะท่านผู้ชมคืนสองมาเสี่ยงมันแม่นอีหลีบ่จักรยานนี่คันแม่นให้เห็นอีกฝันเห็นอีกค่ะท่านผู้ชมคืนสองคืนสองเป็นเก้าว่าเชียเป็นผู้ปั่นบัดนี้
อ้าว เหรอ
อันน้ำเชียเป็นผู้ซ้อนค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ผู้ซ้อนเพิ่นก็สิรู้อยู่เดะเนาะ
อ่า ซ้อนท้ายครับผม
ผู้นั่งข้างหลังค่ะท่านผู้ชมบัดนี้กอดแอวกันไปค่ะไปหาอีพ่ออีกค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะไปหาอีพ่อเอ่อไปหาอีพ่อกลับคืนมาอ่าแพรรี่เสียค่ะ
แพรรี่หายอีก
แพรรี่เสียบัดนี้
อืม
หายแล่นลงไปวัดหลังจากลงจักรยานแล้วเด้อแล่นลงไปวัดบัดนี้ไปบอกพระพระเพิ่นก็เฒ่าอยู่เดะเฒ่าไปบอกพระว่าหมาหมาแล่นมานี่บ่หาซอยหนูแหน่บัดนี้พระก็แล่นหาซอยค่ะท่านผู้ชมหาบ่เจอน้ำเสียให้ว่าซั่นแหมหาไปแล้ว
<laughs> เพิงน้ำเชี่ยเห็นหมานี่หาแต่ว่าหมาหายเนาะ
ข้อยเคยฝันเห็นหมาหายอยู่เดะ
หา ก็บ่มีบ่มา
บ่มาเนาะ อืม
เฮ้ยหาไปแล้ว
หาบ่เจอให้ว่าซั่นนี่ค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าฝันเห็นอีพ่อสองคืนติดแต่ว่าปั่นจักรยานไปหาพ่อเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
นี่ก็คือความฝันมาเล่าสู่กันฟังเนาะค่ะ
เบิ่งตัวเลขกันพี่น้องเนาะครับผม ครับ สายสายมือนี่เป็นบ้านเลขที่ใหม่เนาะพี่น้อง เอฟ ซี ก็คงจะได้เห็นคลิปอ่างวดที่แล้วครับผม
แม่นค่ะ
จับให้เลยหาศูนย์ได้บ่ได้เฮ็ดคลิปอันฝันเห็นพยาบาลเนาะ
อืมพ่อใหญ่กำนัน
ครับผม พยากำนันที่เพิ่นตายแล้ว
อืม
นี่ครับพี่น้องครับผม กับขวามือนี่กับที่บอกความฝันเมื่อกี้เด้อครับผมฝันว่าขี่จักรยานไปหาพ่อสองคืนครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับก็คือเจ็ดนี่เป็นตัวตั้งแล้วพี่น้องเนาะงวดนี้ครับผม
ค่ะ เดี๋ยวไปไปโต๊ะดีกว่าสิได้อธิบาย
ครับพี่น้องครับผมกะมาเบิ่งกันอยู่นี่เด้อครับผมอยู่โต๊ะบ้านนี้
ค่ะ
ครับ นี่แหละครับผมล่าสุดความฝันน้ำเชี่ยที่ได้เว้าไปว่างหันเนาะพี่น้องเนาะฝันว่าได้ขี่จักรยานไปหาพ่อสองคืนติดครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับจักรยานเปิงน้ำเชี่ยก็คือเจ็ดพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ครับ
สองคืนติดเด้อค่ะท่านผู้ชมพี่น้องสงสัยบ่ว่า
ครับ
อัน เออ ลืมเว้าอันหนึ่งให้ฟัง
เอาบอกในนี่ก็ได้น้ำเชี่ย
เนาะ
ครับ
อันสิบมาจากไส อีแม่สิเฮ็ดเรือน อีแม่เลยว่า กูสิเฮ็ดเรือนเด้อ เขาว่าสิเฮ็ดให้กูสิบห้อง
อืม
ความหมายนี่ค่ะท่านผู้ชม ความหมายค่ะ เอาแม่คือสิเฮ็ดหลายแท้ อันคันจั่งซั้นกูก็เอาบอกเขาว่าเอาหกห้องก็ได้ นี่มันก็เลยเป็นหก
ครับ
อันนี้ฝันเด้อค่ะท่านผู้ชม ฝันเป็นเรื่องเป็นราวค่ะ อันสองนี่ก็ขี่จักรยานสองคืนติด
ครับผม
แปดนี่ก็คือพระหาอั่นหมาซอย
ครับ คือว่าหานี่คือหมานี่บ่บ่มีแล้วเนาะ
บ่น้ำเชี่ยก็เลยบ่เอาหามาใส่ค่ะ
ครับ
หาแพรรี่บ่เจอค่ะท่านผู้ชมให้ว่าซั่นนี่บัดนี้น้ำเชี่ยก็เลยเอาเจ็ดมาเฮ็ดคือจั่งอันนี้แหมค่ะหมู่ห้าเอามาใส่อันนี้แหมเฒ่า
ครับ
ก็มันก็เข้ากับความฝันที่ว่าข้อยฝันเห็นผู้ผู้ใหญ่กำนันเนาะ
แม่น
ที่เพิ่นอยากกินปลาทูเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดหกเจ็ดสองเจ็ดแปดนี่ค่ะท่านผู้ชมบัดนี้อายุอีพ่อฝันเห็นอีพ่อสองคืนติด ปกติฝันเห็นอีพ่อนี่เลขโอเคเด้
ครับ
อีพ่อพศเท่าใดฮะ
สองสี่เก้าห้า
สองสี่เก้าห้า
ครับ
สองสี่เก้าห้าก็สิเป็นเท่าใดฮะเฒ่า
เอาน้ำเชียร์ลบเจ็ดสิบเอ็ดนี่แหละพี่น้อง
เจ็ดสิบเอ็ดเนาะ
ครับเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดอยู่ประมาณนี้ครับพี่น้องเนาะขึ้นลง
ค่ะสอง
สี่
สี่เก้าห้าลบสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เจ็ดสิบปี
เจ็ดสิบบ่
ครับเจ็ดสิบอย่างเจ็ดสิบเอ็ดแล้วพี่น้องเนาะจะขึ้นไปหกหกแล้ว
อืม
ครับผมอยู่ประมาณนี้ครับพี่น้องเนาะก็ถือว่าเจ็ดกับมาอยู่
เจ็ดนี่คือเจ็ดศูนย์มันก็มาปะทะกับตัวนี้เพราะว่า อันจักรยานมันสองล้อแหม
อ่าครับ
เออจักรยานมันสองล้อนี่นี่ก็น้ำเชี่ยมักเด้อค่ะท่านท่านผู้ชมเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดสองค่ะเจ็ดสองมันเป็นพศเกิดน้ำเชี่ย
ครับสองเจ็ดเนาะ
เออสองเจ็ดค่ะ พี่น้องมักนำบ่ค่ะท่านผู้ชมนำเชียร์มาเว้าให้ฟังเด้อค่ะ ฝันแบบนี้ค่ะ
ครับ
อันนี้มาแต่ไสกับแม่ว่าสิเฮ็ดเรือน เขาเจ้าสิมาเฮ็ดให้สิบห้อง เจ้าคือสิเฮ็ดหลายแท้ก็ซั่นกูสิเอาหกห้องค่ะบัดนี้สองมาแต่ไสขี่จักรยานสองคืนติดแปดมาแต่ไสก็พระระยำพระหาหมาซอยน้ำเชีย
ครับ
ค่ะ อันนี้สิเป็นพระเอกสำหรับในดวงใจน้ำเชียเพราะว่าฝันเห็นจักรยานสองคืนติด
ครับ
ปั่นไปหาอีพอ
เอาประมาณนี้เด้อครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับท้ายคลิปนี้ก็ขอขอบคุณน้ำเชียร์เด้อครับผมที่
ค่ะ
อ่ามาเล่าความฝันสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม
ค่ะ
ขอให้ได้โชคได้ลาภนำกันในงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม หกสิบห้า สุขูสุขคนครับผม
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ